สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาในงานก่อสร้างขนาดใหญ่ของภาครัฐนะครับ ในอดีตที่เรา ดำเนินการก่อสร้างมาเนี่ยเป็นบทเรียนที่เราพึงระมัดระวังเนี่ยมีประเด็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับเราลองมาพิจารณา ดูนะครับ เมื่อพิจารณาจาก รูปแบบของสิ่งก่อสร้างโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามกีฬาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันก็มีรูปทรงภายนอกที่แตกต่างกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในทางก่อสร้างแล้วเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบที่เหมือนเหมือนกันนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากงานของการทำแบบใช่ไหมครับแล้วก็ก่อสร้างโดยเริ่มจากการ เตรียมวัสดุก่อสร้างทำเรื่องฐานรากนะครับจนถึงสิ่งก่อสร้างจนสำเร็จลุล่วงไปนะครับ เมื่อเรามาดู วัฏจักรนะครับของงานก่อสร้างนะครับ วัฏจักรของงานก่อสร้างเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีขั้นตอนหลักๆอยู่ สี่ขั้นตอนห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือเริ่ม เจ้าของกำหนดความต้องการนะครับ Project Definition นะครับก็คือตรงนี้ก็จะเห็นว่า เราจะมีแกนอยู่สองแกนนะครับก็คือแกน y กับแกน x นะครับ แกน y นี่คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับของโครงการนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับเมื่อตรงนี้เป็นขั้นตอนตรงนี้เป็นแกนเรื่องของเวลานะครับ ในเวลาเรื่องของเวลาเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอยู่ห้าขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนเจ้าของกำหนด ความต้องการนะครับหลังจากได้ความต้องการที่ชัดเจนแล้วก็จะมีแบบร่างแล้วก็แบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็เป็นศัพท์ของทางราชการนะครับจัดซื้อจัดจ้างนะครับแล้วก็ เซ็นสัญญาเพื่อก่อสร้างนะครับทีนี้ กราฟสองเส้นสองเส้นนี้มันมีความหมายว่ายังไงนะครับ ก็คือตอนต้นๆเนี่ยนะครับเรามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง ได้ เปลี่ยนแปลงได้มากนะครับตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้มากนะครับแต่ว่าเส้นสีเขียวนี่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงได้มากค่าใช้จ่ายน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการ จะก่อสร้างหรือจะดำเนินการอะไรนะครับเมื่อพิจารณาตอนต้นๆเนี่ยนะครับให้มันตกผลึกให้ดีนะครับคิดให้รอบคอบ ครบทุกด้านนะครับแล้วเราถึงจะทำการก่อสร้างนะครับ เมื่อก่อเมื่อผ่านขั้นตอนของการกำหนด Project Definition แล้วนะครับก็จะเริ่มมีการ Sketch นะครับก็คือเป็นแบบ Prelim นะครับก็จะทำการทำแบบร่างนะครับตรงนี้ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเริ่มลดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อแบบสมบูรณ์นะครับเราก็จะเห็นว่าความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้น้อยลงนะครับเส้นสีเขียวนะครับเส้นสีแดงก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากมันมีปาร์ตี้หลายปาร์ตี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ในการจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ เยอะขึ้นนะครับ ในทางกลับกันก็คือค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น แต่ว่าความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้น้อยนะครับ อย่างช่วงต้นเนี่ยตรงนี้นะครับ เราสามารถที่เปลี่ยนแปลงถ้าเป็นภาคเอกชนนะ เราจะเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่บ้านเดี่ยวนะครับทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์นะครับอพาร์ตเมนต์เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่อยู่นะครับ แล้วเราอยากจะทำอะไร ในส่วนของ เอกชนเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของผลผลประกอบการนะครับ จะต้อง เป็นที่ดึงดูดใจเป็นที่ มีความพึงพอใจของ owner มากที่สุดนะครับ เมื่อ เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ความค่าใช้จ่ายของโครงการก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ในศัพท์เทคนิคของการงานงานก่อสร้างเนี่ยเราก็จะคุ้นกับคำว่า S curve นะครับเนี่ยจะมีค่าเป็น รูปคล้ายๆตัว S นะครับ ตรงนี้พอมีการก่อสร้างปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระโดดนะครับค่าใช้จ่ายจะกระโดดแล้วก็ไปจนถึงสูงสุดนะครับในทางกลับกันเมื่อมีการก่อสร้างปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยจะ ตกฮวบลงมานะครับ ก็คือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้น้อยนะครับ เปลี่ยนแปลงได้น้อยแถมค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแปลงก็มักจะเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เห็นว่าในโครงการของภาครัฐนะครับเขาก็เลยมักจะนิยมทำให้เป็นลักษณะของ Design Bid Build นะครับ ก็คือออกแบบ ประมูลงานแล้วถึงจะก่อสร้างนะครับ ในอดีตเคยมีการทำ แบบ Turnkey นะครับ หรือ Design Build อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ทำให้คุมงบประมาณได้ไม่ดีนะครับ เลย มักจะกลับมาในรูปแบบของ Design Bid Build นะครับ หรือที่เราเรียกว่า e-bidding หรือ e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 -auction สมัยก่อนนะครับหรือ e-bidding เนี่ย ซึ่ง e-bidding เนี่ยทางรัฐก็ทำเปิดโอกาสในความคล่องตัวก็คือให้มี สาม แบบใช่ไหมครับ ก็คือเป็น e-bidding ธรรมดา นะครับ ถ้าโครงการไม่ซับซ้อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นลักษณะของการคัดเลือกนะครับ แล้วก็เฉพาะเจาะจงนะครับ ซึ่งใครอยู่ในทำงานเกี่ยวกับราชการเนี่ยก็จะคุ้นกับศัพท์เหล่านี้ดีนะครับ เมื่อมีการมีความเข้าใจว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับ เราต้อง เข้าใจนะครับขั้นตอนแล้วก็ตกผลึกในแต่ละขั้นตอนอย่างเหมาะสมแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้เราลองมาดูว่าในแต่ละ stage เนี่ยในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราเห็นว่าคิดเยอะๆในตอนต้นเนี่ยนะครับไม่เสียเงินเสียเงินไม่เยอะเปลี่ยนแปลงได้เยอะนะครับ ในช่วงต้นๆในแต่ละ stage เนี่ยเราควรจะพิจารณาอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งยิ่งภาครัฐเนี่ยนะครับ ประเด็นที่ต้องพิจารณาก็คือกรอบของรัฐธรรมนูญนะครับ กรอบของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่ายังไงนะครับ ในขั้นตอนในงาน ในการทำโปรเจกต์นะครับ ขั้นตอนบอกว่าจะต้องมี อี ไอ เอ มี ประเด็นอะไรบ้างที่จะต้องพิจารณากรอบระเบียบการตีความนะครับต่างๆนะครับ ก็ จะต้อง เดินไปด้วยความมั่นใจนะครับว่าเรา follow ตาม กฎระเบียบต่างๆอย่างถ่องแท้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับ เงินทุนเนี่ย ทุก stage นะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยทุก stage เลยนะครับ ก็จะต้องมีเงินทุนนะครับ นะครับ ตรงนี้ในส่วนของราชการเนี่ยก็มักจะรวมกันไปนะครับ ในส่วนของ Project Owner Definition กับ Prelim นะครับ ก็คือ ต้นสังกัดนะมักจะเป็นคนทำเรื่องของแบบนะครับทำเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ แหล่งเงินนะครับ มาจากไหน มาจากเงินงบประมาณ หรือว่ามาจากเงินกู้นะครับ การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ นะครับ การทำประชาพิจารณ์นะครับ การทำประชาพิจารณ์ หรือ ตอนหลังพอเรามีบทเรียนมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีการพูดถึงการทำเทคนิควิจารณ์นะครับ เดี๋ยวก็จะ ไปลงในรายละเอียดนะครับว่ามีประเด็นไหนที่ก่อให้เกิดการจัดทำเทคนิควิจารณ์นะครับ การส่งมอบพื้นที่ นะครับ แล้วก็เรื่องของ feasibility study นะครับ หรืออื่นๆนะครับ มีประเด็นอื่นๆที่จะตามมาในอนาคตนะครับ ตรงนี้เราก็ต้อง ดูให้ครอบคลุมนะครับ เสร็จแล้วในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับตอนที่ออกแบบนะครับ เราก็มาดูเรื่องของ Site Layout Temporary Utility นะครับ เรื่องของ สิ่งของ ที่ต้องใช้ชั่วคราวนะครับ Material Flow การไหลของวัสดุนะครับ Schedule นะครับ เรื่องของ Time Frame นะครับ กรอบเวลานะครับ ว่าในโครงการของเราเนี่ยมันมี Time Frame อยู่ตรงไหน จุดสลบมันคืออะไรของโครงการนะครับ จุดสลบของโครงการเนี่ยบางครั้งมันจะมี ถ้าเราแบ่งออกเป็น สาม อันก็คือ Time Cost Quality นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานราชการเนี่ย Time เนี่ย มักจะ fix นะครับ ยกเว้นว่ากรณีที่มีประเด็นที่สามารถจะขยายเวลาได้เนี่ยนะครับ ก็จะมักจะมีมติของครม.นะครับ ในการ กำหนดไว้นะครับ ว่าประเด็นไหนที่จะสามารถขยายเวลาได้นะครับ Detail Method นะครับ ขั้นตอนรายละเอียดในการก่อสร้างนะครับ บางครั้งงานงานเล็กๆที่เราคิดว่าไม่มีประเด็นอะไรมากสร้างอาคารพักอาศัยสี่ชั้นนะครับเอาเป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์นะครับ อาจจะไม่ต้องลงในรายละเอียดเรื่องของ Detail Method มากนะครับ แต่ว่าถ้า unit สอง unit ก็ไม่เป็นไร ถ้าตึกสองตึกก็คงไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่างถ้ากรณีเป็นแบบบ้านเอื้ออาทรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องมีเรื่องของ Detail Method ต่างๆนะครับ ว่ามันมีเป็นแสน unit เนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ Pre-assembly นะครับ ก็คือการขึ้นรูปนะครับ จะต้องมีการพิจารณาตรงนั้นหรือเปล่านะครับ การขึ้นรูปเนี่ย มันจะต่างกับ prefabrication ใช่ไหมครับ ก็คือ pre-assembly นี่ก็คือการขึ้นรูปหน้างานเพื่อให้ดูว่ามันมีมันมีความลงตัวอะไรก่อนที่จะเอาไป ก่อสร้างจริงนะครับ คล้ายๆมันเป็น mock up แต่ mock up เนี่ยก็คือที่หน่วยงานใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ pre-assembly นี่ลองขึ้นรูปดูก่อน ว่ามันมีความเหมาะสมเพียงใดนะครับ prefabrication นะครับ มีชิ้นส่วนผสมชิ้นส่วน สำเร็จรูปอะไรต่างๆ ยังไงบ้างหรือเปล่านะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนต้องมาพิจารณา ทั้งทุกทุกขั้นตอนนะครับ ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือเอกชนนะครับ security นะครับ เมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้าง มีการจะเริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูเรื่องของ security เรื่องของ training นะครับว่ามีกระบวนการอะไรต้อง train หรือเปล่านะครับ เรื่องของ safety cost นะครับ delivery นะครับ การจัดส่งนะครับ หรืออื่นๆนะครับ เสร็จแล้วพอเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาเหมือนกับวาง verify ไอ้ตัว method statement หรือ work method นะครับ แต่ละอันว่าจะต้องทำการทำอย่างไรนะครับ delivery date นะครับกำหนดการในการส่งของนะครับ มีกำหนดการ ชัดเจนแค่ไหนนะครับ โดยเฉพาะในโครงการของเราตรวจดูซิว่ามี long lead long lead time ไอตัว equipment หรือเปล่านะครับ long lead time equipment ก็หมายความว่าอาจจะแบบต้องสั่งล่วงหน้านานๆนะครับ หรือต้องสั่งจาก นอกประเทศนะครับต่างจากต่างประเทศอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ พวก delivery date นะครับ หรือประเภทกิจกรรมที่เป็น long long lead time เนี่ยต้อง ต้องเอามา X-ray ต้องมาเอา spotlight ส่องนะครับ รายการเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรต่างๆ ที่จะต้อง วางแผนล่วงหน้านะครับ work sequence นะครับก็คือขั้นตอนของการทำงานนะครับ ว่าอะไรก่อนอะไรหลังอะไรไปด้วยกันได้นะครับ <clears throat> storage storage access นะครับ เวลา ดำเนินการถึงขั้นตอนของการก่อสร้างหน้างานแล้วเนี่ยนะครับ การเข้าถึง ไซต์งานก่อสร้าง หรือว่าการเข้าถึง storage นะครับ ก็คือที่เก็บของหน้างานนะครับ จะต้อง มีการกำหนดตำแหน่งต่างๆ ให้เหมาะสมได้อย่างไรนะครับ ซึ่ง storage access เนี่ยนะครับ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ site layout นะครับ ว่าในผังก่อสร้างเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการจัดทำ site layout นะครับ ว่าทำยังไงให้มัน มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือหรือสินค้าต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือวัสดุต่างๆเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับ ถัดมาเวลาก่อสร้างจริงเราก็ต้องมานั่งนึกถึงเรื่องของ weather condition นะครับ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับ อะไรควรทำก่อนอะไรอะไรควรทำหลัง งานเปิดหน้าดิน เราควรจะหลบช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย พอหลบงานเปิดหน้าดินหลบช่วงหน้าฝน เพราะฉะนั้นเราต้องขยับมาว่างานเข็มเราควรจะเริ่มเมื่อไหร่อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ Equipment ต่างๆที่จำเป็นนะครับ จะต้องมีแผนการทำการจัดทำ Equipment ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของ cost นะครับ ต้องมีการตรวจสอบดูว่าตอนที่เราทำแผนมากับก่อสร้างจริงเนี่ย cost มันเป็นยังไงนะครับ นี่คือกระบวนการที่เราควรจะพิจารณาในแต่ละขั้นตอนนะครับ อย่างอย่างรอบคอบนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับในอดีตเนี่ยที่เกิดเป็นบทเรียนกับประเทศเราเนี่ยนะครับ มีมีโครงการอะไรบ้างนะครับ ผมว่าพวกเราก็จะมีทั้งที่ทันกับไม่ทันนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อย่างเช่นโครงการ ระบบการขนส่งทางรถไฟยกระดับในกรุงเทพนะครับ หรือเราที่เราบอกว่าเป็น Hopewell นะครับ ทาง Hopewell นะครับ เราก็ทราบว่าโครงการนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ และก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศชาตินะครับ ซึ่งกำลังดำเนินการฟ้องร้องกันอยู่นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เราลองมา พิจารณาย้อนหลังดูนะครับ ในอดีตเพื่อจะเป็นบทเรียนนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องปัญหาปัญหาเรื่องเงินทุนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโครงการสัมปทานให้กับ ภาคเอกชนนะครับ ก็มีการดำเนินการแล้วก็สัญญาสัมปทานประมาณ สามสิบ ปีนะครับ ปัญหาเรื่องการส่งมอบพื้นที่นะครับ เรื่อง รถไฟนะครับ อย่างกรณีรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพใช่ไหมครับเชื่อมสามสถาน สามสนามบินนะครับ ตรงนี้ทาง ซี พี เขาเรียนรู้ปัญหาในอดีตนะครับ ก่อนจะเซ็นสัญญาเนี่ยเขามีการ ขอต่อรองนะครับใช่ไหมครับว่าให้มีการส่งมอบพื้นที่ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเซ็นสัญญานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการต่อรองกันใช่ไหมครับว่าเฮ้ย ส่งมอบพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงไม่ได้นะเขาขอต่อรองส่งมอบพื้นที่ทั้งสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการตอนนั้นก็รัฐมนตรีอนุทินนะครับ มีการ เรียกว่ากึ่งกึ่งขู่นะครับ ว่าถ้าไม่มาเซ็นสัญญาเนี่ยก็ขอยกเลิกการเซ็นสัญญานะอะไรต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายก็จุดลงตัวเข้าใจว่าอยู่ที่มาส่งมอบพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องการส่งมอบพื้นที่นะครับ ก็จะทำให้โครงการมันล้มเหลวได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถยนต์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ถนนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ยังมีพอยังพอจะมีเส้นหลบไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีรถไฟเนี่ย ซึ่งมันจะต้องเริ่มจากต้นทางไปจนถึงปลายทางเนี่ย ถ้าส่งมอบพื้นที่ตรงไหนไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหา มันจะเหมือนกับเป็นฟันหลอสมัยก่อนที่ ใน รถไฟรถไฟ รถไฟรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ไหมครับ ที่มันมีช่วงหนึ่งที่ ของช.การช่างทำการก่อสร้างแล้วก็ ไม่รู้อีท่าไหนนะครับ ก็จะเกิดฟันหลอต้องใช้กึ่งๆเหมือนเหมือน shuttle bus นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่านะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการส่งมอบพื้นที่บางครั้งถ้าในอดีตเนี่ย ถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นจริงๆเนี่ย บางครั้งมัน มันหาจุดลงตัวไม่ได้เพราะต่างคนต่างก็ไม่อยากจะตัดสินใจนะครับเพราะมันหมิ่นเหม่กับการโดนฟ้องร้องนะครับก็ให้ทำให้มันเป็นปัญหาขึ้นมานะครับพอเป็นปัญหาปุ๊บเนี่ยถึงจะได้มาร่วมกันแก้ไขนะครับก็คือ ไม่ก็คือทำให้ตัวเองปลอดภัยถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการส่งมอบพื้นที่นะครับ แล้วก็มีปัญหาการแก้ไขจุดตัดกับทางยกระดับถนนวิภาวดีนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นถนนวิภาวดีตรงนี้จะเป็นข้างล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนวิภาวดีนะครับตอนที่เขากำลังจะวางแผนทำดอนเมืองโทเวเนี่ยนะครับยังมันยังไม่มีดอนเมืองโทเวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อนตรงนี้เส้นนี้รถจะติดมากเลยนะครับรถติดมากปุ๊บก็มีการคิดว่าจะทำ รถไฟฟ้า ยกระดับนะครับข้างข้างล่างก็จะเป็น ข้างบนจะเป็นถนนให้รถวิ่ง ถัดมาตรงกลางตรงนี้ยกระดับเนี่ยก็จะเป็นรถไฟนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็อย่างที่เราลองดูนะปัญหามันมีอะไรบ้างปัญหาเรื่องการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐนะครับก็คือการรถไฟทางกรมทางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ ต้องอาศัยพลังจาก ผู้เกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มี master plan นะครับถ้ามีรถถนนวิภาวดีเส้นนี้เส้นเดียวแล้วก็มีรถไฟต่างระดับตรงนี้ก็จบนะครับแต่ว่าพอโครงการนี้ยืดเยื้อปุ๊บเนี่ยมันมีดอนเมืองโทเวพอมีดอนเมืองโทเวปุ๊บเนี่ยโครงการโครงการโฮปเวลก็ไม่ feas นะครับพอไม่ feas ปั๊บมันก็ไม่เกิดนะครับสุดท้ายก็ สภาพอย่างที่เราเห็นนะครับ ถัดมาอีกโครงการหนึ่งนะครับก็คือ การก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับเกษตรนวมินทร์ปุ๊บเนี่ยก็จะมีตอม่อที่เราเห็นอยู่เนี่ยตอม่อต่างๆนะครับเป็นจุดนัดพบนะครับว่านัดพบกันที่ตอม่อ โน่นนี่นั่นนะครับตรงนี้พอดำเนินการคิดว่าพอมีโครงการลงทุนไปขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะกดดันผู้เกี่ยวข้องได้ว่ายังไงมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ก็ต้อง เหมือนกับว่า โครงการมันจะต้องเกิดนะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการพลัง พลังของนักศึกษาต่างๆนะครับหรือผู้เกี่ยวข้องที่เสียประโยชน์นะครับสุดท้ายโครงการตรงนี้ก็ก็ไม่เกิดนะครับในปัจจุบันนะครับแต่ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขา เข้าใจว่ากำลังมีการพิจารณาจะเอาไปใช้ประโยชน์ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องอ้อม ตรงบริเวณของพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือโครงการจัดการน้ำเสียคลองด่าน นะครับตรงนี้ก็เป็นโครงการที่เราก็ทราบกันดีว่ามันมีความเสียหายนะครับเนื่องจากจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย มีโรงงาน นับหมื่นโรงนะครับโรงงานนับหมื่นโรงปุ๊บเนี่ยก็จะปล่อยในอดีตก็คือ ปล่อยออกทะเลนะครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับก็มีการ คิดโครงการขึ้นมานะครับไม่อยากจะตำหนินะครับก็คือนักการเมืองเนี่ยก็คือคิดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะ แฝงผลประโยชน์นะครับก็มีการเอาน้ำทิ้งจากโรงงานแต่ละโรงงานเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในระบบท่อนะครับแล้วก็ พาไปบำบัดณที่ใดที่หนึ่งนะครับ นะครับในในบริเวณที่เป็นโครงการ น้ำเสียบำบัดน้ำเสียที่คลองด่านนะครับ สุดท้ายตรงนี้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่เราทราบนะครับทำไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องฟ้องร้องกันนะครับสาเหตุมันมีเนื่องจากอะไรบ้างอันที่อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของขาดการทำเทคนิคพิจารณ์เนี่ยนะครับโครงการ จัดการน้ำเสียคลองด่านเนี่ยนะครับเป็นต้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดกระบวนการทำเทคนิคพิจารณ์นะครับไม่เฉพาะประชาพิจารณ์ประชาพิจารณ์นี่ก็คือความความเห็นของผู้ที่กระทบได้รับผลกระทบนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านนะครับแต่ในส่วนของการทำเทคนิคพิจารณ์เนี่ยนะครับก็ต้องเอานักวิชาการนะครับแล้วก็เอา practitioner นะครับนักปฏิบัติต่างๆมาช่วยกันดูนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรต่างๆนะครับที่พิจารณาได้ครอบคลุมดีแล้วหรือยัง นะครับ เทคนิคกรณีนี้นะครับเราลองนึกดูว่า น้ำเสียต่างๆเนี่ยนะครับจากสมุทรปราการต้องเดินทางไปเป็นกิโลนะครับเพื่อที่จะไปบำบัดนะครับระหว่างทางเนี่ยมันมีการ เล็ดลอดออกไปนะครับทำให้ของเสียต่างๆเนี่ยนะครับ ซึมออกไปสู่ภายนอกนะครับทำให้มีความเสียหายได้นะครับซึ่งที่จริงเราคิดว่ามันควรจะเป็นระบบการบำบัดในระบบปิดใช่ไหมครับโรงงานไหนผลิตน้ำเสียยังไงตัวเองก็ต้องมีการมีระบบบำบัดของตัวเองนะครับก่อนที่จะปล่อยสู่สาธารณะนะครับ concept มัน concept มันดีนะครับแต่ว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็คือถ้าระเบียบเนี่ยมันเคร่งครัดนะครับ ยิ่งเคร่งครัดมากเนี่ยค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับค่าใช้จ่ายในการที่จะ ประพฤติมิชอบนะครับมันก็จะสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่องทางให้ผู้ที่ ประพฤติมิชอบนะครับไปเรียกรับ เรียกรับเงินใต้โต๊ะจาก ผู้เกี่ยวข้องนะครับก็คือประโยชน์ สมยอมประโยชน์กันนะครับ ถัดมาเงินทุนการก่อสร้างตรงนี้ก็คือเงินทุนก่อสร้าง เอามาจาก เอ ดี บี นะครับ Asian Development Bank นะครับเป็นเงินของ เอ ดี บี นะครับมันก็มีกระบวนการนะครับในการผลักดันโครงการนะครับ ที่ผ่านมาก็คือโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเวลาจะผ่านโครงการขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องเอาไปเข้าเป็นมติครม.นะครับ ก็เอาเข้าไปปุ๊บ พอ คณะรัฐมนตรีนั่งกันนะครับ อย่างที่เขาบอกว่านั่งกันเนี่ยไม่มีใครส่ายหน้ามีแต่พยักหน้านะครับ เพราะว่าถ้าส่ายหน้าเนี่ยเขามันจะเกี่ยวกันนะครับเสือสิงห์กระทิงแรดนั่งอยู่ในกทมนั่งอยู่ในครมทั้งนั้นนะครับ ก็พยักหน้า พอพยักหน้าได้ปุ๊บอ่ะถือว่าโครงการอนุมัติ พอโครงการอนุมัติเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไปดำเนินการ พอดำเนินการเนื่องจากโครงการนี้มันไม่ได้เสร็จในครั้งเดียวนะครับ โครงการขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เสร็จในระยะเวลาปีหรือสองปีหรือสองปีอะไรต่างๆนะครับ ก็จะไปกู้เงินใช่ไหมครับ พอใช้เงินกู้ปุ๊บเนี่ย keyword ที่เราพิจารณาถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับงานราชการนะครับ หรือเราเป็นวิศวกรอย่างเงี้ยขอให้เราสังเกตดูนะครับว่ามันจะต้องมี commitment fee นะครับ ค่าเสียโอกาสนะครับ commitment fee หมายความว่าสมมติถ้าเกิดเราไปกู้เงินธนาคาร เอ ดี บี อย่างเงี้ยนะครับ บอกว่าเราจะใช้วงเงินสมมติหมื่นล้าน แต่ในปีแรกเราใช้ สองพัน ล้านนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ สองพัน ล้านเนี่ยเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ เพราะว่าเขาเสียค่าโอกาสเขาเสียโอกาสในการที่จะเอาเงินไปใช้ประโยชน์ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโครงการมันมันมันสตาร์ทแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไม่มีใครกล้าจะเบรกนะครับ เพราะว่าถ้าเบรกโครงการเนี่ยก็จะต้องเอาเงิน commitment fee ตัวเนี้ยนะครับไปจ่ายนะครับ ถ้ามันก็โดนโดนเงินเป็นเงินค่าปรับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเอาตัวเนี้ยมาใช้ในการผลักดันโครงการนะครับ แต่สุดท้ายโครงการก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้กำลังไล่ไล่เบี้ยเรื่องของค่าเสียหาย แล้วก็คนที่มีคนที่มีความผิดกันอยู่นะครับนี่คือมันก็ผิดซ้ำผิดซากผิดแล้วผิดอีกนะครับ ก็เราก็ลองดูต่อว่ามีโครงการอะไรอีกนะครับ โครงการโครงการทางด่วนบางนาตราดนะครับ สัญญาจ้างเหมาแบบออกแบบรวมก่อสร้างนะครับ Design Build นะครับ Design Build ก็คือออกแบบพร้อมก่อสร้างนะครับ เขาจะเขาจะขีดเป็นเป็นแนวนะครับ ว่าโอเคแนวเส้นเนี้ยนะครับ แล้วไม่ระบุรายละเอียดนะครับ ไม่ระบุรายละเอียดว่าจะต้องรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าระบุรายละเอียดไปเนี่ยก็จะมีส่วนได้ส่วนเสียกันมากนะครับ อย่างสมมติถ้าผมออกทำเป็นรูปรูปแบบอันนี้เป็นเป็นเป็นตัว Y เกิด Y เป็นตัว Y pier ใช่ไหมครับ ก็คือตอม่อที่เป็นรูปตัว Y นะครับ สมมติถ้าเกิดผมเป็นบริษัทที่ออกแบบที่ก่อสร้างที่แบบมี formwork พวกนี้เยอะ ผมก็สามารถที่จะลดต้นทุนมาได้เยอะนะครับแต่ในขณะเดียวกันในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นรูปของ I-girder นะครับ บริษัทอื่น ๆ ที่มีโรงงานผลิต I-girder เยอะ ๆ ก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการขนาดใหญ่เนี่ยบางครั้งก็แค่บอกว่าระยะทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขออนุมัติกันภายหลังนะครับ ก็เขียนเป็น scope ที โอ อาร์ กว้างๆไว้นะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ สัญญาแบบออกแบบรวมหรือ Design Build เนี่ยนะครับ ก็ สุดท้ายนะครับพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็ครม.เขาก็มีมติไม่ให้ใช้โครงการไอ้สัญญานี้ในงานก่อสร้างแล้วนะครับ มีปัญหาทำนองคล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นเส้นเรื่องของเส้นทางนะครับเราจะต้องระวังนะครับเรื่องของปัญหาการส่งมอบพื้นที่นะครับและสุดท้ายอีกอันนึงก็คือเรื่องของการการทุจริตนะครับการทุจริตก็ มันมีช่องนะครับก็สุดท้ายก็มีช่องว่าการที่เซ็นสัญญาตอนนั้นเนี่ยผู้ที่มีอำนาจในการลงนามเนี่ย ลงนามโดยมิชอบอะไรต่างๆนะครับก็ สุดท้ายก็กำลังฟ้องร้องกันอยู่นะครับ ถัดมานะครับโครงการบ้านเราที่เสียหายมันมี คิดดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันเป็นแสนล้านแล้วนะครับลองลองมาดูต่อว่าโครงการอะไรอีกนะครับโครงการชลประทานระบบท่อนะครับ โครงการชลประทานระบบท่อก็ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะบอกว่า มีการ ทำเกษตรกรรมเยอะนะครับก็เอาน้ำตรงนี้เอามาใช้นะครับเป็นเป็นกริดนะครับ เป็นกริดส่งไปตาม พื้นที่ต่างๆของชาวบ้านนะครับ สูบขึ้นมาจากตรงนี้ก็เป็นเขื่อน เขื่อน อุบลรัตน์นะครับที่จังหวัดที่จังหวัด ขอนแก่นนะครับผมไม่แน่ใจอุบลรัตน์หรือเขื่อนสิรินธรนะครับสูบขึ้นมาด้านหลังเขื่อนเนี่ยนะครับสูบน้ำขึ้นมาแล้วเอาไว้ใน ไว้ในท่อขนาดไอ้ปล่องขนาดใหญ่นะครับสำหรับเก็บน้ำนะครับแล้วก็กระจายไปตาม ที่ดินของชาวบ้านต่างๆนะครับคอนเซ็ปต์มันดูมันดูเหมือนกันดีนะครับแต่ว่าพอ เอาไปใช้จริงเนี่ยนะครับในการค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาคือเขาผลักภาระค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่างๆไปให้อบตนะครับอบตก็กำลังไม่พอนะครับทำให้โครงการไม่ไม่บรรลุไปตามวัตถุประสงค์เท่าที่ควรนะครับ นะครับก็ นั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างของ โครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จของภาครัฐนะครับแล้วก็เราก็มีบทเรียน นะครับ